คลิปนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ จริงๆเราอยากจะให้มืดมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะโชว์วัตถุมงคล ธาตุที่มีพลังงานของอาจารย์เบิร์ต อันนี้ครับที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับ
อ่าครับ
นี่นะครับ ผมเห็นแล้วขนลุกเลยเป็นสีเหมือนพายลักษณะเดียวกับพายน้ำนะครับอาจารย์ครับ ความเป็นมาของวัตถุมงคลชิ้นนี้อาจารย์มีความเป็นมาอย่างไงครับถึงเอามาครับผม
อ่าครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อ อันนี้นำเข้ามาเป็นก้อนก้อนหนึ่งห้ากิโลเจ็ดกิโลแล้วแต่ครับพอเสร็จแล้วก็เอามาผ่า
ครับผม ครับ
ผ่าเสร็จแล้วก็เอาแกนเขามาแกะเป็นครุฑ
ครับ ครับ
แกะเป็นพญาครุฑเพราะว่าแสงเขาจะเยอะมากที่ที่แกนเขาครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็นำมาเป็นพลังงานเพราะผมใช้พลังงานผมก็จะทำมา
ครับ
ใช้พลังงานครับใช้พลังงานหรือ
ครับ อาจารย์อันนี้มันมีคุณด้านไหน
อันนี้เป็นหยกเย็น
ครับ
เย็นรัศมีเขาเรียกว่า หยกพระจันทร์หยกพระจันทร์นี่มีแสงนวลๆทำให้ร่มเย็นครับ
ครับผม ครับผม อ่า
เชื่อถือกันได้ว่าร่มเย็นนะครับ
อันนี้แล้วก้อนๆเป็นเม็ดๆที่ริมๆนี้เป็นอะไรอาจารย์
ก็เป็นชนิดเดียวกันแต่ว่าอันนี้เนื้อเขาจะอ่อนกว่าท่านี้เนื้อแข็งครับ อันนี้
อันนี้อาจารย์สั่งแกะมาโดยเฉพาะ
สั่งมาเป็นก้อนก่อน
อ่าสั่งมาเป็นก้อนก่อนนำเข้าจากต่างประเทศเหรอ
ต่างประเทศนะครับผมไป รับเองที่เขตเชียงราย
ครับผม
ที่เชียงรายครับ
อันนี้นำมามาจากพม่าเหรอ
นำเข้ามาจากผ่านพม่าไทยใหญ่
ผ่าน
ทางไทยใหญ่
ผ่านพม่าไทยใหญ่แต่มาจากทางไหน
ก็มาจากโน้นนะครับทางอินเดีย
ทำมาทางจากทางอินเดีย
จีน
ทางอินเดียจีนอาจารย์อาจารย์ทำไมถึงเอามาทำเป็นวัตถุมงคลครับ
ครับผมเพราะว่าเขาติด ผมไปผมไม่เคยเห็นผมไปเจอ
ครับ
กะเหรี่ยงอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เขาเอามาเอามาให้ผมดู เป็นแสงแล้วก็
ครับ
ผมก็ดูนี่หินจริงไม่ใช่ของปลอมเพราะมีของปลอมด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ พอหินจริงปุ๊บเขาบอกว่ากะเหรี่ยง เขาขายเจ้าของเขาขาย สามแสนห้า พอสามแสนห้าผมก็ปึ๊กเลยโอ้โห
สามแสนห้าชิ้นเล็กนิดเดียว
ครับแต่ว่าเป็นหินแท้ๆเลยครับไม่ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรมาเลย
ครับผม
เป็นหินกระบอกกระเบลเนี่ยแต่ว่ามีแสง
ครับผม ครับ
ผมก็ ซื้อไม่ไหว
ครับ
ผมก็ไม่เอาดีกว่าผมก็กลับไปผมก็สอบหาไปพบที่นู่นครับว่ามีมีของแท้ที่เชียงราย
ครับ ที่ไหน ครับผม
ผมมีพ่ออยู่เชียงราย ผมก็ ให้เขาหาให้
ครับ
เขาก็หาให้มาหนึ่งก้อนผมก็ลองมาผ่าดูเอาเปลือกก็เป็นแสงเอาหินก็แท้หยกก็แท้ผมก็ส่งเอากล้องส่องเพชร
ครับ
ส่งลงไปโอ้
ครับ
ปุ๊บแล้วได้ของแท้ผมก็เลยสั่งแกะ
ครับ
แกะที่เชียงรายเหมือนกันครับ
อันนี้แกะที่เชียงรายเลย
ครับผม แกะที่
อาจารย์ทำจริงก้อนเท่าไหร่
ก้อนที่ผมซื้อมา ประมาณแปดหมื่นกว่า อันนั้นคงจะแถม มีแถมอะไรต่ออะไรมา
ก้อนละแปดหมื่นกว่า
ครับผม
หนักกิโล
รู้สึกว่าจะเป็น ห้ากิโลกว่าๆก้อนนิดเดียวครับห้ากิโลนี่ไม่ใช่เยอะนะ
ห้ากิโลกว่านะครับ ไม่ไม่เยอะไม่ไม่ใหญ่
ครับผม
ครับ
แต่ว่าก้อนเจ็ดโลกว่านะเขา <laughs> เขาซื้อไปแล้ว
เขาซื้อไปแล้ว
<laughs> ครับผม
มีมีคนเล่นเหมือนกัน
โอ้ประเทศเขาก็ชอบครับเจ้าของ
ครับ
ก็นำออกเลยเพราะว่าเขาใช้เขาบอกเขาใช้เขาจะไปร่อนเปลือกแกะเป็นดอกบัว
อ่า
แล้วก็ตั้งไว้บนหิ้ง
อ๋อแกะเป็นบอกบัวแล้วตั้งไว้บนหิ้งนะครับเดี๋ยวเรา
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองดับดับไฟให้มิดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลองดับไฟให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจะดับไฟคุยกันเลยนะครับ นี่นะครับสภาพเรืองแสง อาจารย์อาจารย์สภาพเรืองแสงนี้มันจะอยู่ได้นานไหม
นานครับก็เหมือนจะทั้งคืนเลยครับแต่ว่า แสงก็จะอ่อนเขาก็อ่อนตามธรรมชาติครับกลางคืนก็จะเป็นเรืองแสง
ครับ
อ่อนถ้าถ้าโดนแสงไฟเขาก็จะขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
แต่เขาชอบแสงไฟ รู้สึก อ่าเป็นแสงไฟนีออน สีแดงๆ
ครับ
เขาจะถูกกันเขาจะดูดไวมาก
อ๋อถ้าเป็นไฟไฟสีแดงจะดูดไวมาก
ไวมากครับแล้วเขาก็จะมาเก็บไว้เขาก็จะเป็นเรืองแสงเนี้ยครับกลางคืนแต่ว่าไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนี้เพราะว่าเขาธรรมชาติของเขาแต่ว่าที่ฉูดฉาดเพราะว่า
ครับผม ครับ ครับ
ใจเดินผ่านไฟฟ้าไปผ่านไปผ่านมาเขาก็จะดูด
ครับ
เก็บรายละเอียด
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นหยกสุริยันจันทราตามที่ผมถามคนว่าเนี่ยหยกสุริยันจันทรา
หยกสุริยันจันทรา
ครับผม
ก็คือจะมีดูดแสงอาทิตย์
ครับผมแต่ว่าผมว่าเป็นหยกพรายน้ำถ้าผมเรียกผม ตามหลักวิทยาศาสตร์คือหยกพรายน้ำครับผม
หยกพรายน้ำเหมือนเหมือนพรายน้ำนาฬิกาที่เราคุ้นกันดี
ครับผม ครับผม
อาจารย์มีคุณด้านไหนที่อาจารย์อาจารย์แฝงแล้วเป็นไงบ้าง
ถ้าคุณนี่ดีแน่ครับ
ครับ
ด้านร่มเย็น ด้านร่มเย็นนี่คือแน่ๆนะครับ
ด้านลมเย็น
แค่เห็นแสงเขาก็รู้แล้ว ร่มเย็นน่ามองสวยงามอะไรเงี้ยครับ
นี่นะ ครับ
จะเป็นแบบที่เรียกว่า
อาจารย์ตอนตอนกลางวันนี้ตอนกลางวันนี้จะมองสวยไหม
หมดแสงเลยครับตอนวันคือหยกธรรมดา
ตอนกลางวันเป็นหยกธรรมดา
ครับ
ตอนกลางคืนเป็นหยกเรืองแสง
ครับผม
อันนี้นะครับเป็นหินธรรมชาตินะครับที่อาจารย์ไปค้นค้นเก็บมา
ครับ ผมจะค้นคว้ามา
อาจารย์ผมถามจริงแพงไหมอันหนึ่ง ถ้าผมจะขอให้อาจารย์ทำให้ผมอันหนึ่งเนี่ย
ถ้าทำนี่ก็ประมาณ องค์เล็กๆนี่น่าจะไหลไหลตังอยู่ครับประมาณหกเจ็ดพันบาทประมาณ
องค์เล็กๆหกเจ็ดพันบาท
ค่าแกะค่าอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับผมมีมีคนทำขายไหมอาจารย์
ถ้าแบบนี้ไม่มี <laughs> คนแรกที่แกะสั่งแกะโมเดล
ครับ ครับ ครับ
อ่าเอาอันนี้เขาเรียกโมเดลครับผมก็จะเรียกแบบอ่าสำหรับวิทยาศาสตร์ต้นแบบโมเดล
ครับผม ต้นแบบ ครับ
ถ้าส่วนใหญ่เขาก็จะทำ ทำพระทำอะไรตามที่คนแกะเขาแกะแบบแกะออกมาพระบ้างอะไรบ้างไปแต่ว่าผม
ครับ มีมีแหล่งที่ซื้อเป็นองค์พระเลยไหมอาจารย์
ที่ซื้อเป็นองค์พระองค์ใหญ่คงจะไม่มี แต่มีที่บ้านผมที่บ้านผมผมสั่งแกะ
ครับ
องค์เท่านี้หน้าตักน่าจะประมาณสี่ห้านิ้ว
อ่า
ตรงครับผมแต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านผม
นี่นะครับ อาจารย์อาจารย์แขวนดูเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ
ลองคืน
เห็นแล้ว เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจสำหรับคนชอบ
ครับ ถ้าใส่ไปตอนกลางคืนก็ ถ้าผมใส่ไปกลางคืนไปอีกบ้านหนึ่งโดยที่ไม่บอกก็ อาจารย์มาแล้วสิ่งที่นำมาคือลูกปืนครับเขาคิดว่าผีปอบยิงโป้งเลยเพราะเกี่ยวขนาดนี้
ครับผม
<laughs> ถ้าอาจารย์ไม่เหนียวก็คงจะหงายท้องเหมือนกัน <laughs> อันนี้อันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึง
นี่นะครับ อาจารย์ผงมัน
เลย
ผงของมันเรืองแสงไหม
พงเท่าไหร่ครับ
ผงของไอ้เนี่ยที่แกะออกมาเรืองแสงไหม
ก็เรืองแสงเหมือนกันครับ
อย่างนั้นคนก็ไปทำพระผงดิ
คนส่วนใหญ่เขาจะสั่งเป็นก้อนนะครับมาแกะเป็นมาผ่าแล้วก็สสสแตมป์เป็นพระนะครับแตมป์แตมป์เป็นมาเลยแตมป์เป็นพระเลย
ครับ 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 แล้วผงไปไหน
ผงเขาก็ทิ้งครับส่วนใหญ่ไม่ได้อะไรมาก
โอ้ยวันหลังต้องมามาขอใส่เป็นมวลสารพระผงนะครับ นี่อย่างกับสมเด็จไกเซอร์นะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ คือเรืองแสงแบบนี้เขาใส่สารเรืองไอเนี่ยหินเรืองแสง
ครับ อันนี้คือ ถ้าเกิดดับไฟนานๆดับไฟนานไม่ต้องใช้แล้วถ้าดับไฟนานๆเขาจะใช้มวลที่เขาดูเนี่ยเขาจะเก็บมาเพิ่มพลังเองนี่เขาเพิ่มนี่เขาเพิ่มขึ้นนะ
ครับ อ่า
อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟเนาะ หยุดจ่ายไฟไปนานเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นแล้วนี่เริ่มเริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นเพราะว่าเขาจะมวลเขาเอง
ครับ
เขาจะมวลอากาศเขาเอง
นี่นะฮะ
ครับผม แล้วเขาจะซอฟลงพอฉายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเช่นโดนแสงไฟเขาซอฟลงนิดแล้วเขาจะขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนเล่นกล
เหมือนเล่นกล
อาจารย์ครับ ถ้าไม่โดนนานๆจะอันนี้จะอยู่ชั้นยันเช้าไหม
ก็ยันเช้าครับ ก็จะอยู่ของเขาเงี้ยแต่ว่าเป็นแสงสีเขียวอ่อนอยู่นะครับ อันนี้ผมอยู่ห้องผมเขาก้อนใหญ่ผมก็จะส่องหาไฟฉายผมบางทีผมก็หิ้วไป <laughs> ไฟฉายผมติดไป
ใช้แทนไฟฉาย
แต่ไฟฉายอันนี้ผมก็จะหิ้วก็จะเห็นครับเป็นแสงเรือง
เนี่ยนะครับ ถ้าคนไม่ไม่รู้จักก็จะเป็นถือว่าเป็นความอัศจรรย์
ๆครับผม
แต่จริงๆเป็นพลังพลังธรรมชาติ
เป็นพลังธรรมชาติที่เขาก่อสร้างขึ้นมาเป็นแร่บางชนิดที่ผมอาจจะศึกษาไม่ถึง
ครับ ครับ
แต่ว่า ตามว่าเขาเรียกมาผมก็เรียกไปเงี้ยเนาะ
ครับ
หินสุริยันจันทรานะนี่ผมก็สุริยันจันทราด้วย
ครับ
หยกแสงนะอ่าอันนี้หยกแสงพอพอจะเข้าเขาผมก็เรียกหยกแสง
บางคนเรียกหินเรืองแสงนะครับ
หินเรืองแสง
มีมีศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ผมไม่ไม่ไม่เคยนั่นนะครับ
ครับผมมีศัพท์ทางวิทยาศาสตร์
นี่อยากได้ผงมันเหลือเกินเนี่ยอาจารย์ไปไปใส่พระ หลายคนเอาไป หลายผู้สร้างพระเนื้อผงหลายคนเอาไปใส่นะครับ เนี่ย
มีครับมีคนสั่งแกะสองคนแต่ไม่คุ้ม
ทำไม
ผมก็เลยไม่ไม่ได้ทำให้เขาเขาสั่งแกะ แกะออกมาเป็นองค์เลย
ครับ
ไม่คุ้มผมต้องฟักเนื้อสองพันผมก็เลยไม่ไม่ทำไม่ได้ทำ
ไม่ไม่มารับสั่งทำ
ไม่ทำเพราะว่าบางครั้งก็ถ้าแพงเกินก็น่าเกลียดแต่ว่าการที่นำเข้ามาของแท้แล้วก็มาแกะเป็นองค์
ครับ
ต้องสู้ราคาจริงครับ
ต้องกล้าสู้ราคา
ต้องสู้ราคาเขา
อาจารย์ครับอาจารย์ทำไมชอบเล่นพวกหินหินมีพลังงาน
เพราะว่าไม่ต้องเหนื่อย เวลาผมไปไหนหรือทำอะไรเงี้ยผมไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไป
ครับ
นั่ง นั่งหนนั่งภาวนาบางครั้งก็มนุษย์ก็ขี้เกียจเหมือนกันครับ
ครับผม ครับ
ผมก็จะหาพวกพลังงานเนี่ยใช้เสริม ใช้ ใช้เสริมใช้นั้นเหมือนที่บ่อน้ำมรกตวันนี้ครับ
ครับ
ถามว่าน้ำลงมาตึงๆแล้วทำไม น้ำก็ไม่ได้รั่วไปไหนและทำไมไม่ลงบ่อล่าง
ครับ
อ้ามีเหตุผลแล้วตรงนั้น
ครับ
ก็มองกันอยู่เงี้ยแห้งแกรกแต่ทำไมอันเนี้ยน้ำท่วมมาตึงๆเขาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูว่าเขานะเขามีจริงๆ
ครับ
บ่อน้ำมรกตเขามีจริง
ครับ
สีเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้วันนี้คือก็ไปพิสูจน์กันแล้ว
ครับ
อาจารย์สายเทพก็เห็นกับตามาแล้วอันนี้
เออเฮ้ย สว่างกว่า สว่างกับไฟที่ไมโครโฟนผมเลยเนี่ย นี่นะครับ
อ่ะครับเพราะว่าเขาจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะดูดดูดเป็นพลังงานเขาไม่ได้ดูดแค่แสงเขาก็ดูดอย่างอื่นด้วย
ครับ ครับ
เขาดูดแต่ว่าถ้าเกิด เหมือน ไม่ได้ปลุกนะเหมือน เหมือนไหว้นับถือเขาก็ไหว้เขาดีๆพูดแต่สิ่งดีๆเขาก็จะดึงสิ่งดีๆมา
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้ใช้ตามความเชื่อครับแล้วแต่ผู้ใช้
อาจารย์ครับหินที่บ้านอาจารย์ หินที่มี พลังงานวิเศษของบ้านอาจารย์นี่แยกเป็นกี่ชนิดครับ หรือเยอะไปหมด
นับไม่ถ้วนเลยครับ
ครับ
เพราะว่าผมจะสะสมณตอนนี้สะสมอยู่ที่บ้าน นำเข้ามาอีกห้าตัน สี่สี่ตันกว่าที่เข้ามา
ห้าตัน ครับ
เข้ามาสี่ตันกว่าห้าตันถ้ารวมแล้วปีนี้น่าจะเข้ามาเป็นเกือบสิบตัน
อาจารย์ส่วนใหญ่ประเทศที่เอามานำเข้ามาเอามาจากไหน
ส่วนใหญ่ภาคเหนือ
ครับ
แล้วก็ ทาง ยกแคนาดา
ครับ
แล้วก็ไหลไหลที่ครับ
หลายที่
ครับผมครับ
อันนี้นะครับ มุมมองของคนแขวนคนเล่นคนใช้นี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
บางคนเชื่อว่ามีพลัง บางคนก็มองเป็นหินธรรมดา
เฉยๆครับใช่ครับ
ครับผม อาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ใช้พวกนี้มา มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงครับ
เปลี่ยนแปลงในชีวิต
ครับ
เอ่อ คือ ผมทำให้เขาอยู่ได้เลยครับที่อยู่
ครับ
ที่อยู่พูดราคาเงินได้ไหม
ได้
อ่าครับผมทำให้เขาอยู่ระดับสองล้าน
อ่า
กว่าๆคือจาก อ่าไม่มีอะไรเลย
ครับ
ก็เข้าใจครับว่าพ่อแม่ผมสร้างสมบัติไว้เยอะก็จริงเป็นที่ดินก็จริง
ครับ ครับ
เยอะก็จริงแต่ว่า ผมก็มาสร้างอุทยานให้เขาอยู่
ครับ
ที่ผมไม่นอนเลยผมสร้างห้องอยู่ข้างหลังของเขาคือให้เขารวมกันอยู่ตรงนั้น
ให้หิน
รวม
หินวิเศษหินธาตุกายสิทธิ์เนี่ยรวมอยู่ด้วยกัน
ครับเวลาหลวงปู่มาจากแดนไกลจากอเมริกาจาก ภาคเหนือท่านก็จะเข้าไปนั่งสมาธิ
ครับ
เขานั่งสมาธิอยู่ที่นั่นครับพักหนึ่งท่านก็บอกว่าโอ้ รู้สึกแข็งแรงขึ้นนะ
ครับ
หรืออะไรของท่านท่านก็ว่าไปแล้วท่านก็ออกมาโอ้สบายใจจังท่านก็บอก
ห้องห้องห้องนั้นมีพลังงาน
มีพลังงานหมุนอยู่ตลอด
ครับ
ฟ้านี้สังเกตที่ฟ้าฟ้านี้ต้องเปลี่ยนแล้วครับ
ทำไมครับ
ฟ้าบางทีฟ้าหล่นเลยครับ
อ่า
เหมือนว่าฟ้าเขาย้วยลงมา
ครับ
ย้วยหมายความว่าอ่อนแรง
ครับ นี่นะครับอาจารย์โชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เข้าไป ถ้ามาหาอาจารย์อาจารย์เบิร์ตเนี่ยมาขอชมได้
ได้ครับขอชมได้
มาขอชมบารมีได้ที่เบอร์อะไรครับอาจารย์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
แปดห้าห้าเก้า
แปดห้าห้าเก้านะครับคลิปนี้ก็ขอทำมืดๆหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ